ทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ หลังจากที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการมาพูดถึงนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ในหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เหมือนว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับการแสดงของหมอลำเสียงวิหคที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการนะคะ แล้วก็สมการรอคอยของแฟนๆเนี่ยมาก ๆ เลยนั่นเอง รวมทั้งครั้งนี้นะคะ หมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงนะคะว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มีศิลปินหลาย ๆ คนเลยที่เข้ามาเสริมทัพนะคะ กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคหลาย ๆ คน หลังจากที่ก็มีศิลปินนะคะ แบบว่าประมาณ สี่ถึงห้า คนเนี่ยได้มีการลงจากวงรวมทั้งนางเอกหมอลำอย่างยูกิเพ็ญผกาด้วย แต่ว่าทางบอสนกนะคะแล้วก็บอสทั้ง สาม คนเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่ายังไงก็มีศิลปินเนี่ยนะคะ เข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมเพื่อความยิ่งใหญ่อลังการของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอย่างแน่นอนยังไงก็ต้องมารอติดตามนะคะ แล้วก็รอรับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงกันเนี่ยให้ทุกคนนะคะได้ทราบกันอย่างแน่นอน อย่างที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นได้เลยว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวนะคะ บนเวทีเสียงวิหคไปแล้วนะคะ อย่างบอสนกเองนะคะ ก็เคยได้มีการมาโพสต์อยู่เหมือนกันนะคะ โดยตอนนั้นนะคะบอสนกก็ได้มีการโพสต์ว่าพระเอกใหม่นางเอกใหม่เสียงวิหคกระแสคือดีมากปังมากๆมาลัยล้นคอ หน้าเวทีก็ฮือฮาโอ้ยหัวหน้าปลื้มน้องเขตน้องยูกิน้องพริ้งน้องอิงน้องน้ำหนาว ประมาณนี้นะคะ ก็ได้มีการพูดถึงกัน แต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะ ก็เหมือนว่าจะมีการเปิดตัวพระเอกอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ ส่วนมากเราก็จะเห็นเป็นนางเอกใช่ไหมคะที่ทางบอสนกเนี่ยได้มีการพูดถึง แต่ว่าครั้งนี้นะคะก็ได้มีการเปิดตัวพระเอกอีกหนึ่งคน ก็ถือได้ว่าคนนี้เนี่ยกระแสดีมากๆหลังจากที่ได้มีการเปิดตัวนะคะแล้วก็ทำเอาหลาย ๆ คนเนี่ยก็ต่างแบบว่ารอเป็น เอฟ ซี กันแล้ว เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์แล้วก็โดดเด่นมีเอกลักษณ์มากๆ โดยในครั้งนี้นะคะก็ได้มีการอัปเดตนะคะ ผ่านทางหน้าแฟนเพจของหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ ครั้งนี้นะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าน้องเอ็กต้าชินราชอายุ ยี่สิบสอง ปี เด็กหนุ่มจากอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เรียนจบดนตรีเอกขับร้อง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ศิลปินสังกัดค่ายเพลงเป็นหนึ่ง ตอนนี้พร้อมที่จะยืนบนเวทีหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรแล้ว ขอโอกาสให้พระเอกหนุ่มน้อยคนนี้ได้เดินตามฝัน สายดนตรีสายหมอลำที่ตัวเองรักด้วยนะครับ แล้วเจอกันวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ สิบ มีนาคมนี้ ในกลุ่มปิดพิเศษครับ ประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าได้มีการพูดถึงนะคะสำหรับพระเอกคนใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาเสริมทัพก็เรียกได้ว่าดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดาเลย แล้วก็ยังเรียนจบนะคะในด้านของดนตรีมาด้วยนะคะ แล้วก็ยังเป็นศิลปินนะคะอยู่ที่ค่ายเป็นหนึ่งด้วยนะคะ ครั้งนี้ก็จะมาเสริมทัพความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ รับรองว่าครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยของแฟนๆอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะแล้วก็มาพูดถึงกันอย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้หมอลำเสียงวิหคเองนะคะ ก็ได้มีการแบบเปิดตัวหลาย ๆ คนเลยก็นอกจากพระเอกคนล่าสุดแล้วเราก็คิดว่าน่าจะมีเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วหลังจากที่ทางแฟนเพจของหมอลำเสียงวิหคนะคะ ได้มีการโพสต์แล้วก็อัปเดตไป ก็มีแฟนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากๆก็ได้บอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยหมอลำเสียงวิหคเนี่ยปล่อยของออกมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ขอให้ปังๆดัง ๆนะคะ แล้วก็คนนี้ก็ถือได้ว่ามีเสน่ห์มากๆเลยประมาณนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นข้อความนะคะที่ได้มีการโพสต์แล้วก็ได้มีการพูดถึงกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอนสำหรับพระเอกคนนี้นะคะ เราก็ต้องมารอรับชมการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยให้เราได้ติดตามกันอย่างแน่นอน และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เนี่ย